บทที่ยี่สิบสอง อุปชีวก อาคันตุกะคนสุดท้ายลากลับไปเมื่อเวลาบ่ายคล้อย ท่านพระครูกำลังจะขึ้นไปเขียนหนังสือ ก็พอดีนายสมชายนำพระภิกษุรูปหนึ่งเข้ามาในกุฏิ ผู้มาใหม่ทำความเคารพ ด้วยการกราบสามครั้ง ท่านพระครูรับไหว้แล้วก็ทักขึ้นว่า ท่านสมภารเองหรอกหรือ ไปยังไงมายังไงกันเล่าเนี่ย ผมว่าเรือจ้างเข้ามาส่งครับ มีเรื่องร้อนใจจะมาปรึกษาท่านพระครู คนพูดมีท่าทางอมทุกข์ หน้าตาดูหมองคล้ำ ไร้สง่าราศี ผิดกับผู้ที่อยู่ในสมณเพศทั่วๆไป นายสมชายรินน้ำชาใส่ถ้วยมาประเคน แล้วก็ลุกออกไป ท่านสมภารคงไม่อยากให้เขาอยู่รับฟังเรื่องร้อนใจของท่านเป็นแน่ มีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรหรือ ดูท่าทางท่านไม่มีความสุขเลยนี่ เรื่องคอขาดบาดตายเชียวละครับ สมภารวัดฝั่งตรงข้ามตอบพลาง หยิบธนบัตรสองปึกใหญ่ออกมาจากย่าม วางไว้ตรงหน้าท่านเจ้าของกุฏิ ตั้งใจจะใช้เงินเป็นเครื่องล่อ ให้ธุระของตนบรรลุจุดหมาย ท่านพระครูเห็นไม่ชอบมาพากล จึงกล่าวเตือนว่า ท่านสมภารเอาเงินออกมาวางทำไมตั้งมากมายถึงปานนั้น ผมว่าเก็บใส่ย่ามไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวใครมาเห็นมันจะไม่ดี ผมจะถวายท่านพระครู เงินสองหมื่นที่ผมเก็บมาทั้งชีวิตเลย แต่ก็จะตัดใจถวาย ถ้าท่านช่วยผมได้สำเร็จ บอกตามตรงว่าเสียดายใจแทบขาด คนพูดมีเจตนาจะให้ค่าของ เงินทองหมื่นนั้น ดูมากมายมหาศาล หากคนฟังกลับกล่าวเสียงเรียบว่า เสียดายก็เก็บไว้เสียเถอะ รับรองว่า ถ้าช่วยได้ผมก็จะช่วยจนสุดความสามารถ โดยไม่คิดค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ถึงผมจะไม่เคยมีเงินมากมายเท่านี้ แต่ผมก็ไม่คิดอยากได้ พูดไปท่านก็คงไม่เชื่อ แต่มันก็เป็นความจริง โดยส่วนตัวแล้ว ผมไม่สะสมเงินทอง ใครมาถวายผมก็ปัดเข้าเป็นเงินวัด เพราะต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าอาหารเลี้ยงผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ผมว่าท่านคิดผิดแล้ว เพราะสมัยนี้ใครๆเขาก็สะสมเงินทองกันทั้งนั้น สำหรับผม เงินสำคัญมาก เวลามีเรื่องเดือดร้อน มันก็สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ท่านพระครูเชื่อผมเถอะ ลองไม่มีเงินสักอย่างเดียว เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องง่ายก็กลายเป็นเรื่องยาก แต่ผมกลับคิดตรงกันข้าม ผมถือคติว่านักบวชต้องดำเนินชีวิตอย่างสันโดษ การสะสมเงินทองเป็นเรื่องของฆราวาสเขา ถ้าเช่นนั้นผมก็นิมนต์ท่านสันโดษต่อไปก็แล้วกัน ส่วนผมทำอย่างท่านไม่ได้ เพราะผมไม่ชอบตั้งอยู่ในความประมาท ท่านพระครูอยากจะย้อนว่า การกระทำของท่านสมภารนั่นแหละ ที่เรียกว่าตั้งอยู่ในความประมาท คือประมาทมัวเมาในลาภสักการะ แต่ท่านก็ไม่พูด เพราะรู้ว่าพูดกับคนมิจฉาทิฏฐินั้นไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งคนคนนั้นเป็นพระด้วยแล้ว ก็จะพึงนึกถึงคำพังเพยที่ว่า ทิฏฐิพระ มานะครูให้มากๆ ท่านว่ามีเรื่องจะปรึกษาไม่ใช่หรือ ท่านพระครูเปลี่ยนเรื่องคุย ครับ ผมจะมาขอความกรุณาจากท่าน โปรดช่วยผมด้วย ผมก็เห็นมีแต่ท่านคนเดียวนี่แหละที่จะช่วยได้ นึกว่าเอาบุญเถอะ ก็ผมยังไม่รู้เรื่องราว และจะไปช่วยท่านได้ยังไง เล่าให้ผมฟังก่อนสิ สมภารวัยเดียวกับท่านพระครูจึงเล่า พวกชาวบ้านเขาจะจับผมสึก เขาหาว่าผมต้องอาบัติปาราชิก และท่านเป็นอย่างที่เขากล่าวหาหรือเปล่าเล่า เปล่าเปล่าครับ ตอบไม่เต็มเสียงนัก อ้าว ก็ในเมื่อท่านไม่ได้เป็น และจะต้องไปเดือดร้อนทำไมกัน ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไง ทำไมเขาถึงมากล่าวหากันง่ายๆอย่างนี้ ท่านสมภารรีบคล้อยตามว่า นั่นสิครับ อยู่ดีๆเขามากล่าวหาผม เรื่องไม่มีมูลความจริงก็มากล่าวหากันได้ ประโยคหลังบ่นเสียงอ่อยๆ เอ แต่โบราณเขาว่า ไม่มีมูลฝอย หมามันไม่ขี้ ท่านอย่าปลดผมดีกว่า เล่าไปตามตรงเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าช่วยได้ผมก็จะช่วย ขอให้พูดความจริงก็แล้วกัน เมื่อท่านพระครูพูดอย่างนี้ คนฟังก็เลยต้องเล่าไปตามความเป็นจริง แต่ไม่ทั้งหมดว่า เขาหาว่าผมเสพเมถุน คือว่าผู้หญิงเข้ามาปรึกษาปัญหาส่วนตัวกับผม เขาก็มากับแม่ทุกครั้ง แต่วันนั้นแม่เขาป่วยมาไม่ได้ เขาก็เลยต้องมาคนเดียว แล้วยังไง ท่านพระครูซัก เพราะเห็นเรื่องกำลังจะเข้าเขา ท่าทางคนเล่าก็มีพิรุธชวนให้สงสัยนัก เขาก็มาปรึกษาผมโดยที่ไม่มีแม่มาเป็นเพื่อน แล้วปรึกษากันที่ไหน ท่านพระครูสวมบทอัยการ ก็ปรึกษากันที่กุฏิผม มีบุคคลที่สามอยู่ด้วยหรือเปล่า ไม่มี เข้ามาเวลาเท่าไร ประมาณสองทุ่ม แล้วปรึกษากันถึงกี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่ม ก็ยังไม่ดึกเท่าไร พูดแบบเข้าข้างตัวเอง และตอนปรึกษานั้นน่ะปิดไฟหรือเปิดไฟปรึกษากัน เปิดครับแต่ไฟมันรีไปหน่อย เลยออกจะมืดมืด แล้วยังไงต่อไป ผมก็ไม่รู้ชาวบ้านเขาไม่แอบดูอยู่และก็มีคนไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็สั่งให้คนมาล้อมกุฏิไว้ แล้วท่านรู้ตัวตอนไหน ก็ตอนที่เขาตะโกนมาบอกแล้ว ผู้หญิงเขาก็ตกใจเลยกระโดดขึ้นมานั่งบนตักผม ก็ตอนที่เขากระโดดเข้ามาทำไมท่านถึงไม่กระโดดหน้าต่างหนีไปก่อนล่ะ อยู่ให้เขาจับได้คาหนังคาเขาแล้วใครเขาจะเชื่อ ผมก็คิดจะหนีแต่ผู้หญิงเขาจับไว้แน่นเลย ท่านเลี่ยงมาใช้คำว่าจับไว้แน่น แต่ความจริงคือกอดไว้แน่นเพราะกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม แล้วยังไงต่อไป ท่านพระครูซัก พวกเขาก็พากันบุกขึ้นมาบนกุฏิแล้วก็เห็นเข้า เห็นอะไร เห็นผู้หญิงนั่งบนตักผม แล้วก็จับผมไว้แน่น เขาก็ตั้งข้อหาว่าผมน่ะเสพเมถุนจะจับผมสึก ท่านพระครูไม่แน่ใจว่าเรื่องที่สมภารเล่ามาจะเป็นความจริงทั้งหมด จึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบ แล้วก็ให้รู้สึกเศร้าสลดใจ ที่เห็นผู้อยู่ใต้ร่มกาสาวพัสประพฤตินอกรีดนอกรอยเช่นนี้ แล้วท่านจะให้ผมช่วยอะไร ถามเพราะมองไม่เห็นทางเลยว่าจะช่วยได้อย่างไร คนถูกถามมีสีหน้าดีขึ้นรีบตอบว่า ผมขอความกรุณาท่านช่วยพูดกับเขาด้วยอย่าให้เขาจับผมสึก แล้วอย่าให้เขาถอดผมออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านพระครูทนฟังไม่ได้จึงพูดขึ้นว่า อย่าพูดเอาแต่ได้อย่างนั้นสิท่านสมภาร ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดูบ้างเป็นไร ถ้าท่านเป็นชาวบ้านไม่เห็นพระทำอย่างนี้ ท่านจะคิดยังไง ท่านจะยังศรัทธายังเคารพพระรูปนั้นอยู่หรือ ผมขอตำหนิท่านตรงๆว่าท่านทำร้ายจิตใจชาวบ้านมากเกินไป แล้วก็ยังทำลายความเคารพนับถือที่พวกเขามีต่อท่าน รู้ตัวหรือเปล่าว่าท่านกำลังทำให้พระศาสนาต้องมัวหมอง ผมรู้สึกเสียใจมาก เสียใจจริงๆคนฟังก้มหน้างุด อยากจะยอมรับผิดหากเจ้าทิฏฐิมานะก็ยุยงว่า อย่ายอมแพ้ อย่ายอม ท่านเป็นถึงสมภารจะยอมแพ้ไม่ได้ ให้กำลังใจจากทิฏฐิมานะเช่นนี้ ท่านสมภารจึงเถียงข้างๆคูๆว่า ท่านพระครูพูดยังกับว่าผมเป็นคนผิด ใครผิดใครถูกท่านก็รู้อยู่แก่ใจดีแล้วผมขอถามท่านหน่อยเถอะ สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะ ท่านเหลืออยู่กี่ข้อ เอาละไหนๆก็ตั้งใจมาขอคำปรึกษาผม ก็จะขอถือโอกาสแนะนำว่า ท่านสึกเสียเถอะ สึกออกไปเป็นผู้ครองเรือนเสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ขืนอยู่ต่อไปก็รังจะทำให้พระศาสนาต้องมัวหมองหนักขึ้น ท่านจะมาติดอยู่กับตำแหน่งสมภารได้ยังไง ในเมื่อชาวบ้านเขาไม่ต้องการท่านแล้ว อย่าเหยียบเรือสองแคมเลยนะ ท่านไม่ช่วยผมจริงหรือ ผมรู้ว่าท่านช่วยได้ เสียแรงที่เรารู้จักกันมานาน อีกฝ่ายตัดพ้อ ก็ในเมื่อรู้จักมานาน ท่านก็น่าจะรู้นิสัยผมดี อย่าให้ผมต้องทำผิดไปอีกคนหนึ่งเลย รู้ตัวหรือเปล่าผมผิดหวังมากที่ท่านเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี ไม่น่าเลย ท่านจะติจะว่ายังไงผมยอมทั้งนั้นขออย่างเดียวช่วยผมด้วย ที่ผมบากหน้ามาพึ่งก็เพราะเห็นว่าท่านเป็นคนมีเมตตา และท่านก็ ไม่เมตตาผมเลยเชียวหรือ สมภารวัดฝั่งตรงข้ามยังคงรบเร้า เมตตามันมีขอบเขตของมันนะท่าน ถ้าเราเมตตาคนในทางที่ผิดก็เท่ากับช่วยฉุดให้เขาลงนรกเร็วขึ้น ท่านเชื่อผมสักครั้ง สึกเสียดีกว่า จะมาคาราคาซังอยู่อย่างนี้ ผมจะสึกได้ยังไงท่านคิดดูก็แล้วกันอายุผมปาเข้าไปตั้งห้าสิบแล้วจะไปทำมาหากินอะไรได้เคยชินกับการเป็นผู้รับสึกออกไปแล้วใครเขาจะเอาเงินเอาทองมาถวาย ข้างผู้หญิงเขาก็อายุเพิ่งสิบเจ็ด การงานก็ยังไม่ได้ทำเพราะยังเรียนไม่จบ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการเป็นเจ้าอาวาสใช่จะเป็นกันง่ายๆเมื่อไหร่กัน ก็ในเมื่อท่านยังห่วงหวงตำแหน่ง แล้วทำไมถึงไม่รักษาไว้ให้ดีล่ะ มีประโยชน์อะไรที่จะมานึกเสียดายเอาตอนนี้ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ท่านยิ่งพูดผมก็ยิ่งเศร้าใจหนักขึ้นเพราะมันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่า ท่านมาบวชก็เพื่อ มาหาเลี้ยงชีวิตเท่านั้น ผมคิดว่าท่านมาบวชเพื่อละกิเลสเสียอีก ที่แท้ท่านก็เป็นอุปชีวิกา บวชเพื่อหาเลี้ยงชีพ จะอะไรก็แล้วแต่ มันเรื่องของผม แต่ว่าท่านน่ะ จะไม่ช่วยผมจริงๆหรือ นี่เงินตั้งสองหมื่นเชียวนะ พูดพลางชี้ธนบัตรสองปึกตรงหน้า คิดว่าท่านพระครูจะต้องใจอ่อนเพราะเงินทำให้คนใจอ่อนมานักต่อนักแล้ว ทว่าท่านเจ้าของกุฏิกลับพูดเสียงหนักแน่นว่า ท่านสมภารคงจะเคยดูถูกตัวเองมาจนชิน ก็เลยพลอยดูถูกผมไปด้วย คนอย่างผมเงินซื้อไม่ได้แน่ ผมจะไม่ยอมจำนนต่อเงิน แต่จะยอมจำนนต่อความถูกต้อง เก็บเงินของท่านไปเสียเถอะ ผมไม่อยากได้มันหรอก สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกไม่พอใจ ในการกระทำของอีกฝ่าย ต่อเมื่อระลึกรู้ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ความไม่พอใจนั้นก็เปลี่ยนเป็นเมตตาสงสาร จึงพูดปลอบใจผู้เป็นอคันตุกะว่า ท่านสมภารเคยอ่านพบพุทธวจนะที่เกี่ยวกับเรื่องกรรมไหม พุทธวจนะที่ว่า หญิงชายคฤหัสถ์บรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของตนเป็นผู้รับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตามเราจะได้รับผลของกรรมนั้น เคยอ่านไหม ถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกจะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ เคยครับผมจำได้ด้วย งั้นก็ดีแล้ว ท่านลองพิจารณาไปตามพุทธวจนะที่มามาเนี่ย บางทีท่านอาจจะสบายใจขึ้น คิดซะว่ามันเป็นกรรมของท่าน ท่านเป็นผู้กระทำก็ต้องรับผลด้วยตัวท่านเองไม่มีใครหนีกรรมไปได้ ดูอย่างพระโมคคัลลานะซึ่งเป็นถึงพระอรหันต์ ทั้งยังมีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ก็ต้องมาถูกโจรฆ่าตายเพราะกรรมที่ทำไว้กับบิดามารดาในอดีตชาติ ถ้าท่านสมภารเชื่อผมก็ขอให้ท่านทำตามที่ผมแนะนำ ผมจะเชื่อท่านได้ยังไงก็ผมเชื่อท่านก็แปลว่าผมเป็นผู้แพ้ และผมเป็นใคร ผมน่าเป็นถึงสมภารเรื่องอะไรจะไปยอมแพ้พวกชาวบ้าน คนพูดพูดด้วยทิฏฐิ ท่านพระครูรู้สึกระอา หากใจเย็นพอที่จะพูดต่อไปว่า ท่านลืมแล้วหรือคนที่เป็นพระนั้นน่าจะต้องรู้จักแพ้ พระต้องเป็นผู้แพ้อยู่วันยังค่ำ ไม่งั้นโบราณคงไม่สอนไว้ว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ท่านอยากจะเป็นพระหรือว่าเป็นมารล่ะ แต่ผมไม่เชื่อโบราณ ผมถือคติว่าเชื่อโบราณบานบุรี ฉะนั้นผมไม่เชื่อเด็ดขาด และผมก็ไม่ยอมแพ้ด้วย เมื่อเห็นว่าท่านพระครูไม่ช่วยแน่แล้ว สมภารวัดฝั่งตรงข้าม ก็ไม่เห็นความจำเป็นที่จะมาอดกลั้นความโกรธเอาไว้ ท่านจึงพูดด้วยความโกรธแค้นว่า ดีแล้ว ท่านจำไว้นะ ว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว และผมจะคอยดูว่าคนอย่างท่านจะไม่ตกที่นั่งลำบากอย่างผมบ้าง รับรองได้ คนอย่างผมมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา เหตุการณ์เช่นนี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่ ผมสำรวมระวังในเรื่องนี้ที่สุด แล้วก็อบรมพระลูกวัดด้วย ท่านอย่าได้ห่วงไปเลย เธอ ถึงยังไงมันก็อาจจะพลาดพลั้งเข้าสักวัน ผมเห็นมานักต่อนักแล้ว วัดที่มีชีอยู่ วันดีคืนดีชีก็ตั้งท้อง แต่ต้องไม่ใช่ชีวัดป่ามะม่วง จริงอยู่ถึงวัดผมจะมีชี แต่ผมก็สร้างสำนักชีให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วน ไม่ให้มาจุ้นจ้านวุ่นวายกับพระ แล้วก็ห้ามพระเข้าไปในเขตสำนักของชี ใครไม่เชื่อฟัง ผมก็ให้ไปอยู่ที่วัดอื่น และตัวผมก็ทำตามกฎเช่นเดียวกับคนอื่นๆ ไม่เคยถืออภิสิทธิ์ใดๆ ไม่ได้ทำเลอะเลือน ลามปามเหมือนท่านหรอก เมื่อฝ่ายนั้นว่ามา ท่านก็เลยว่าตอบเอาบ้าง อยากจะสอนอคันตุกะทางอ้อมด้วย ถ้อยคำของสมภารวัดป่ามะม่วง ทำให้สมภารวัดฝั่งตรงข้ามร้อนรุ่ม คลุ้มคลั่ง ราวกับนั่งอยู่บนกองเพลิง ถึงจะรู้อยู่เต็มอกว่าตนเป็นฝ่ายผิด แต่ก็ไม่ต้องการให้ใครมาว่า กำลังนึกหาถ้อยคำเผ็ดร้อน มาโต้ตอบให้รู้สึกเย็นวูบวาบ ชุ่มชื้นฉ่ำในหัวใจ ไฟโทสะดับลงด้วยอำนาจเมตตาที่ท่านพระครูแผ่มาให้ สำนึกผิดชอบชั่วดีกลับมาอีกครั้ง สมภารวัยห้าสิบจึงพูดเสียงอ่อยๆว่า ผมเสียใจ นี่ถ้าผมไม่ประมาทก็คงจะไม่พลาดพลั้งถึงปานนี้ ผมขอสารภาพว่าผมต้องอาบัติปราชิก ไม่รู้ผีป่าซาตานตนไหนที่มาดลใจให้ผมเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อดโยนความผิดให้พ้นตัวไม่ได้ อย่าไปโทษผีที่ไหนเลยท่าน โทษตัวเราเองนั่นแหละ เพราะว่าเราขาดสติถึงได้เป็นเช่นนี้ อาจจะจริงอย่างที่ท่านว่า ตกลงผมยอมสึก เงินจำนวนนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผมในการก่อร่างสร้างตัว พูดพลางเก็บเงินเข้าในย่ามดังเดิม รู้สึกอัดอั้นตันใจจนพูดไม่ออก ได้แต่นั่งคอตกนิ่งอยู่ ท่านเลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว เอาสมองไว้คิดเรื่องการทำมาหากินดีกว่า ท่านสร้างบุญบารมีมาเพียงแค่นี้ ถึงคราวจะต้องจุติก็ต้องจุติ ท่านหมายถึงการเคลื่อนจากเพศพรหมจรรย์ แต่ผมเสียใจ เสียใจและก็เสียดายที่ไม่สามารถรักษาเพศพรหมจรรย์ไว้ได้ ถึงอย่างไรผมก็อยากจะเป็นพระมากกว่าเป็นคฤหัสถ์ นี่ถ้าสึกออกไป ก็ต้องไปอยู่ที่อื่น คงทนไม่ได้ที่จะต้องถูกเยาะเย้ยถากถางจากคนที่เคยกราบเคยไหว้ผม มันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต พูดเสียงเครือ และท่านพระครูก็ได้เห็นน้ำตาของลูกผู้ชายวัยเดียวกับท่าน รู้สึกสงสารเห็นใจ หากก็ช่วยอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของกรรมใดคาริกอ เมื่อเขาก่อกรรมสร้างกรรม เขาก็ต้องรับผลของมัน ไม่ว่าผลนั้นจะดีหรือร้าย หวานหรือขม ก็ต้องอม ต้องกลืน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และท่านคิดจะไปอยู่ที่ไหน ท่านมีญาติพี่น้องที่ไหนบ้าง ไม่มีเลย พ่อแม่ญาติพี่น้องผมตายหมด เหลือแต่หลานๆ ซึ่งไม่ได้ไปมาหาสู่กันนาน คงจำกันไม่ได้แล้ว แต่ถึงจำได้ เขาก็คงไม่อยากจะคบหาสมาคมกับคนต้องอาบัติปราชิกอย่างผม คราวนี้ท่านถึงกับสะอึกสะอื้นออกมา รู้สึกอัปยศอดสูเป็นที่สุด ท่านพระครูเองก็รู้สึกรันทดใจ จนไม่รู้จะกล่าวปลอบว่าอย่างไร ต่างนั่งนิ่งกันไปพักหนึ่ง แล้วอคันตุกะจึงพูดขึ้นว่า ผมเห็นจะต้องขอตัวกลับก่อน ขอบคุณที่ท่านพระครูให้สติ ผมเพิ่งประจักษ์เดี๋ยวนี้เองว่า ท่านมีเมตตาอย่างแท้จริง เพราะท่านช่วยผมในทางที่ผิดก็เท่ากับฉุดให้ผมดิ่งลงนรกเร็วขึ้น ต้องขอโทษที่รู้สึกโกรธท่านในตอนแรก ผมลาละครับ พูดจบก็ก้มลงกราบเจ้าของกุฏิสามครั้ง ท่านพระครูรับไหว้และพูดด้วยความเห็นอกเห็นใจว่า ขอให้ท่านโชคดี มีอะไรที่ผมจะช่วยได้ก็บอกมา ไม่ต้องเกรงใจ ผมยินดีจะช่วยทุกเรื่อง ที่ไม่ผิดทำนองครองธรรม ขอให้นึกถึงผมบ้าง ครับ ผมจะนึกถึงท่านพระครูเป็นคนแรก ผมไปละครับ แล้วกลับยังไงล่ะ ถามอย่างเป็นห่วง เรือเขารออยู่ครับ ผมเหมาเรือมา งั้นผมจะเดินไปส่งที่ท่าน้ำ อย่าเลยครับ นี่ก็รบกวนเวลาท่านมากแล้ว เห็นว่างานท่านยุ่งมาก ไม่ใช่หรือ อาคันตุกะพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไรหรอก ไหนๆก็ตั้งใจจะไปส่งแล้ว เสียเวลาแค่ห้านาทีสิบนาทีจะเป็นไรไป แล้วจึงเดินไปส่งอาคันตุกะ ถึงที่ท่าน้ำหลังวัด ก่อนลงเรือ ท่านสมภารหันมาขอบคุณ และกล่าวว่า ขอบคุณท่านพระครูเหลือเกิน ผมสบายใจแล้ว จริงอย่างที่ท่านพระครูว่า เราทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่ว เราต้องรับผลของกรรมนั้น ผมไม่ได้ว่า ท่านอย่าเข้าใจผิด ผมเพียงแต่ยกพุทธพจน์มาอ้างเท่านั้น ท่านพระครูรีบออกตัว นั่นแหละ ถ้าท่านไม่พูดอย่างนี้ ผมก็ยังคงมืดบอดอยู่ เดี๋ยวนี้ผมตาสว่างแล้ว ผมขอชดใช้กรรมจนกว่าจะหมด ท่านพระครูเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอให้ท่านเจริญในธรรมมากยิ่งขึ้น และขอให้ท่านบรรลุธรรมสูงสุดภายในชาตินี้ ผมขออนุโมทนา พูดพร้อมกับยกมือประนมไหว้อย่างนอบน้อม ท่านพระครูยกมือรับไหว้ แล้วยืนรอกระทั่งเรือลำน้อยเคลื่อนออกจากฝั่งตะวันรอนอ่อนแสงลงมามากแล้ว เงาของพระกับคนแจวเรือก็ทอดลงบนพื้นน้ำนั้นเห็นได้ชัดเจน ท่านพระครูรู้สึกตกใจ ที่เงาของท่านสมภารไม่มีศีรษะ รู้ได้ในทันทีว่าภิกษุรูปนั้นชะตาขาด ท่านจึงหาทางช่วยเหลือด้วยการรีบกลับมาแผ่เมตตาให้ อย่างน้อยก็ช่วยให้วิญญาณดวงนั้นไปสู่ทุคติในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่ต้องตกไปอยู่ในที่นั้นชั่วกับชั่วกัน ท่านช่วยได้มากที่สุดเพียงเท่านี้ ขึ้นจากเรือแล้ว ท่านสมภารต้องเดินต่อไปอีกประมาณสองกิโลเมตร จึงจะถึงวัด ดวงตะวันเคลื่อนลงต่ำเข้าไปทุกขณะ หนทางแคบๆ ที่สองฟากข้าง เป็นป่ารกเรื้อ จึงดูมืดคลึ้มกว่าปกติ ท่านเร่งฝีเท้าเร็วขึ้น เพราะอยากจะถึงวัดก่อนเวลา งูเงี้ยวออกหากิน เหลืออีกไม่กี่สิบก้าวก็จะพ้นแนวป่า และท่านก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ใกล้ตัวหลายนัด รู้สึกเจ็บแปรบที่ขั้วหัวใจ แล้วความรู้สึกทั้งมวลก็ดับวูบลงในขณะที่ นึกถึงท่านเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง เป็นสำนึกสุดท้าย ข่าวการมรณภาพของท่านสมภารเพราะถูกลอบยิงเป็นที่โจษจันกันทั่วไปทั้งหมู่บ้าน แล้วก็เลยเป็นที่รู้กันทั้งตำบลและอำเภอ นอกจากท่านพระครูแล้ว ไม่มีผู้ใด รู้ว่ามือปืนนั้นเป็นใคร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเท่านั้นที่รู้ว่า คนยิงคือคู่รักของผู้หญิงที่ท่านสมภารไปพัวพันด้วย ความหึงหวงกลายเป็นเครียดแค้นชิงชัง จึงมาดักยิงเสียให้สมแค้น แต่สาเหตุที่ลึกลงไปกว่านั้นก็คือ มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ชาติก่อนท่านสมภารไปฆ่าเขาไว้ มาชาตินี้เขาจึงตามมาฆ่า แม้ท่านจะอยู่ในเพศบรรพชิต แต่เมื่อกระทำกรรมชั่ว กรรมดีที่สั่งสมไว้ก็จึงหมดลง เปิดโอกาสให้กรรมชั่วมาให้ผล ท่านสมภารได้ชดใช้เวรกรรมที่ท่านก่อแล้ว